เปิดเบื้องลึกสมศักดิ์พีระพันธุ์ไม่รู้ล่วงหน้าถูกโยกฟ้าผ่า แหล่งข่าวในทำเนียบรัฐบาลนะได้บอกว่ากรณีนี้เนี่ยทั้งคุณสมศักดิ์เทพสุทินแล้วก็คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะไม่รู้เรื่องมาก่อนคือไม่รู้ล่วงหน้านั่นเองนะที่มีคำสั่งโยกย้ายอย่างนี้ออกมานะคะซึ่งก็มารู้ในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะซึ่งก็ทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความสงสัยนะว่านายกเศรษฐาเนี่ยคิดอะไรอยู่ที่มีการโยกย้ายดังกล่าวขึ้นมานะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะฉายภาพไปให้เห็นนะคะบทบาทที่สำคัญของนายพีระพันธุ์นะคะในฐานะหัวหน้าของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะซึ่งนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยก็ได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะคะในขณะที่ปรากฏชื่อของนายกฤษดานะคะจีนะวิจารณะนะคะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งก็เป็นโควต้านะที่มาจากพรรครวมไทยสร้างชาตินั่นเองค่ะ จากกรณีที่เป็นประเด็นฮือฮาเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมานะที่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะมีมติรับทราบคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำหนดให้นายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขนะคะแทนนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีอีกทั้งให้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมนะคะยกเว้นกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะแทนนายสมศักดิ์นั่นเองนะคะทั้งนี้นะคะคำสั่งดังกล่าวเนี่ยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของนายสมศักดิ์ก็ได้กล่าวถึงการมอบหมายงานใหม่ของนายกรัฐมนตรีให้ฟังนะโดยไม่ให้กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมแล้วเนี่ยรวมถึงให้กำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณสมศักดิ์นะก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยได้ไปทำระเบียบกฎเกณฑ์เรื่องของการเอื้อต่างๆตอนนี้เนี่ยเมื่อไม่ได้คุมกระทรวงยุติธรรมแล้วเนี่ยก็ชัดเจนแล้วจะสงสัยอะไรกันอีกไม่น่ามีอะไรต้องสงสัยแล้วนะแล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่ต้องให้เหตุผลเพราะถือว่าเป็นอำนาจของนายกเปลี่ยนได้ตลอดนะซึ่งตนเองเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแล้วก็ไม่อยากถามเหตุผลของนายกรัฐมนตรีด้วยนะที่เปลี่ยนไม่ให้กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมนะคะเมื่อเป็นนักการเมืองเนี่ยก็พร้อมที่จะทำงานส่วนกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยตนเองเนี่ยก็เคยทำงานในกระทรวงสาธารณสุขมาก่อนนะเป็นทั้งรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการนะคะซึ่งก็เป็นงานที่หนาแน่นกว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยหลายเท่าตัวเลยนะคะถ้าไปถามว่าอยากทำงานเบาหรือทำงานหนักเนี่ยขอไม่ถามดีกว่าแล้วก็ไม่ได้สงสัยอะไรต้องว่าไปตามแนวทางของ ระเบียบกฎเกณฑ์นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่พูดให้สังคมเข้าใจนะคะเมื่อถามว่าน้อยใจหรือไม่ในคำสั่งที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเซ็นแต่งตั้งครั้งนี้นะคะนายสมศักดิ์ก็ตอบว่ายิ้มนะคะแล้วก็ดีใจเขาบอกงี้นะส่วนที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยกลับไปดูแลกระทรวงยุติธรรมนะจะเกี่ยวอะไรเรื่องใดหรือไม่นั้นเนี่ยนายสมศักดิ์บอกว่าไม่ทราบแต่เชื่อว่าไม่น่ามีอะไรทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปตามความเหมาะสมนะส่วนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องในอนาคตที่ไม่อยากให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวหรือไม่นั้นเนี่ยนายสมศักดิ์บอกว่าอย่าไปคิดมากปรับให้ใหม่ผมดีใจได้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมาช่วยงานด้านนี้แล้วก็ดูแล อสมนะที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้บริการเขาตลอดซึ่งก็อาจจะเหมาะสมมากกว่านะคะถามว่าอยากดูด้านสาธารณสุขมากกว่าหรือไม่นั้นเนี่ยนายสมศักดิ์ก็บอกว่าไม่มีความอยากหรือไม่อยากเป็นเพราะนักการเมืองเนี่ยต้องพร้อมนะที่จะรับอะไรหรือมีความเปลี่ยนแปลงด้านใหม่ๆเนี่ยตลอดนะตอนนี้ก็มีงานแล้วก็ประชุมอีกหลายคณะกรรมการใหญ่ที่รอประชุมกันอยู่นะคะรอมติของงานใหม่ที่ได้มานะก็จะเร่งให้และก็ไม่ได้สูว่าโล่งนะหรือเดือดร้อนอะไรที่ไม่ได้กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมแล้วนะคะแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าทำงานมาหลายปีแล้วหลายๆสมัยเนี่ยงานทุกอย่างเนี่ยก็มีทางออกแล้วก็มีคำตอบรออยู่แล้วอย่าไปซีเรียสแทนผมเลยสบายๆนะขณะที่นายเศรษฐานะก็บอกว่าการลงนามคำสั่งเปลี่ยนให้นายสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยไปกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็มอบหมายให้นายพีระพันธุ์เนี่ยไปดูแลกระทรวงยุติธรรมแทนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าที่ให้นายสมศักดิ์ไปดูเรื่องสาธารณสุขแทนเนี่ยเพราะเป็นคนในพื้นที่แล้วก็เข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอย่าไปคิดมากเป็นการโยกย้ายให้คนเนี่ยอยู่ตรงจุดมากกว่านะไม่ได้ยึดติดอยู่แค่พรรคเพื่อไทยซึ่งก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานร่วมกันของหลายภาคส่วนก็อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะส่วนกระแสที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการลงนามในครั้งนี้เนี่ยเกี่ยวกับการที่นายสมศักดิ์เนี่ยแสดงความคิดเห็นเรื่องของการออกระเบียบของกรมราชทัณฑ์นั้นเนี่ยนายกก็บอกว่าไม่มีเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะอย่างไรก็ตามนะก็มีแหล่งข่าวนะคะแหล่งข่าววงในนะคะบอกว่ากรณีนี้เนี่ยทั้งคุณสมศักดิ์เทพสุทินแล้วก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะคือก็ว่าไม่รู้ล่วงหน้านั่นเองนะที่จะมีคำสั่งโยกย้ายอันนี้ออกมาซึ่งก็รู้ตอนมีในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมานั่นแหละค่ะซึ่งก็ทำให้หลายคนนะเกิดข้อสงสัยว่านายกเศรษฐาเนี่ยคิดอะไรอยู่ที่มีการโยกย้ายดังกล่าวขึ้นนะจะด้วยย้ายด้วยให้เหมาะสมกับงานหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เราก็ไม่ทราบนะเราก็ต้องดูกันต่อไปนะคะแต่ว่าเราจะมาฉายภาพให้เห็นนะถึงบทบาทที่สำคัญของนายพีรพันธ์นะคะในฐานะของหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะว่ามีความสำคัญอย่างไรนะย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะในช่วงที่มีการจัดโควต้าครม.นะความเคลื่อนไหวของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ในการวางตัวผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีทั้งหมดจำนวน4ตำแหน่งนะคะประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการเนี่ย2ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยอีก2ตำแหน่งนะคะโดยในเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกเลยนะในยุคแรกช่วงแรกเลยเนี่ยก็ปรากฏชื่อนายสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในรัฐบาลชุดเดิมเนี่ยในฐานะของรองหัวหน้าพรรคเป็นหนึ่งในบุคคลที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีนะคะอย่างไรก็ตามตอนนั้นก็ปรากฏว่าไม่มีชื่อนายสุชาตินะจึงทำให้เกิดความวุ่นวายในพรรคนะคะทำให้กลุ่มของนายสุชาติเนี่ยเกิดความไม่พอใจนะมีการถกเถียงกันอย่างหนักเลยนะในหลายกลุ่มสสของพรรคนะถึงขั้นที่ว่าถ้าไม่มีชื่อนายสุชาติเนี่ยนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยพร้อมจะลงถนนกันเลยทีเดียวนะซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยทางพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้โพสต์นะประกาศเชิญชวนสมาชิกพรรคเนี่ยเสนอรายชื่อบุคคลที่เห็นว่าเหมาะสมในตำแหน่ง รัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรค4เก้าอี้เนี่ยก่อนที่ต่อมาเนี่ยจะมีการลบข้อความดังกล่าวออกไปนะคะทั้งนี้นะคะรายชื่อบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะประกอบด้วยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคนะคะซึ่งมีชื่ออยู่เป็นนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะหม่อมหลวงชโยธิตกฤษฎากร นะคะเป็นสสบัญชีรายชื่อก็มีชื่อที่อยู่นั่งอยู่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็มีชื่อหม่อมหลวงชโยธิตกฤษฎากรนะคะสสบัญชีรายชื่อเนี่ยมีชื่อนั่งอยู่ เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะรวมอีก2เก้าอี้นะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยนั่นเองนะคะก็มีชื่อของนายธนกรวังบุญคงชนะนะคะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็นายอนุชานาคาสายนะคะสสจังหวัดชัยนาทนั่นเองแล้วก็มีนางสาวพิชชารัตน์เหล่าหะพงษ์ชนะสสบัญชีรายชื่อซึ่งก็อยู่ในตอนนั้นก็มีการพิจารณาถึงความเหมาะสมอะไรต่างๆนะคะแต่ปรากฏว่าค่ะชื่อของนายกฤษดาจีนะวิจารณะนะคะซึ่งมีตำแหน่งก่อนหน้านี้ก็คือเป็นปลัดกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็มีกำหนดที่จะเกษียณอายุราชการในปีนั้นด้วยนะคะซึ่งก็มีชื่อนะคะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคู่กับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็มีชื่อติดโผเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมาตลอดนะคะตั้งแต่นายกเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็มีการเริ่มวางตัวรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆโดยนายเศรษฐาเนี่ยก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเองนะแล้วก็วางตัวนายกฤษฎากรเนี่ยเป็นหนึ่งในช่วยขุนคลังนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่มาจากฝั่งโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาตินั่นเองค่ะ